สวัสดีเจ้า อะไรวะ สวัสดีค่ะทุกคน Khawwi นะคะ กลับมาแล้วกับคลิปหาหอ อี พี ที่ ยี่สิบสาม ก็โซนนี้ก็จะเป็นโซนทีวีค่ะทุกคน ระเบียงก็คือกว้างมากนะดูดิ วิวก็จะเป็นวิวสวนแบบนี้เลยนะ สบายๆเวอร์แล้วห้องดีมากทุกคน สามารถจอดได้ฟรีเลยทุกคน ห้องน้ำกว้างมากเลย การตกแต่งเขาคือสวยมากมินิมอลมินิใจมากดูสิ เห็นไหมเขาบอกแล้วมันเหมือนครัวคอนโดอ่ะ เป็นอพาร์ตเมนต์เพิ่งเปิดใหม่ แล้วใกล้กับถนนนิมมาน ใกล้กับเมย่า ใกล้กับมช ใกล้กับมราชภัฏเชียงใหม่ สวยมาก ดีอะห้องเหมือนคอนโดมาก อี พี นี้นะคะข้าจะพาทุกคนไปตะลุยหาหอพักใกล้มช หรือว่าใกล้มเชียงใหม่นั่นเองทุกคน อี พี นี้เป็น อี พี ที่บอกเลยว่ามาไกลมากเลยนะ มาไกลกว่าทุกเทปทุก อี พี เลย ก็เพื่อเพื่อนๆ subscriber ที่น่ารักของเราทุกคนนะคะ เราก็จะพาทุกคนมาตะลุยหาหอกันค่ะ แล้วก็จะไปจังหวัดไหนอีกก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามข้าวไว้ด้วยนะคะ ด้วยความที่เรามาถ่ายหอพักใช่ไหมข้าวก็เลยขออนุญาตใส่แมสนะคะ เพราะว่าตอนนี้โควิดเริ่มกลับมาอีกแล้ว ก็ต้องใส่แมสไว้เพื่อความปลอดภัยของทุกคน ในการหาหอในครั้งนี้นะคะ ข้าวก็ใช้แอป Renthub ในการหาหอพักด้วยนะคะ เพราะว่า Renthub เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่เราสามารถหาหอพักได้ทุกจังหวัดในประเทศไทยเลย ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดอะไรก็สามารถหาหอพักได้ แล้วก็สามารถเลือก location ได้เลยว่าเราอยากไปที่ไหน ซึ่งข้าวเนี่ยปักหมุด location ไว้ใกล้ๆกับนิมมานนะ แล้วก็ใกล้กับมช ก็คือมเชียงใหม่นั่นเอง เผื่อเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่อยากจะมาอยู่มเชียงใหม่ แล้วก็อยากมาอยู่ในตัวเมืองอะไรอย่างเงี้ย เผื่อเป็นทางเลือกให้กับทุกคนแล้วกันเนาะสำหรับหอพักแรกที่เราจะมาวันนี้นะคะ นั่นก็คือหอพัก V House Residence นะคะ ในแอป Renthub อ่ะเขาขึ้นว่าเป็นอพาร์ตเมนต์เพิ่งเปิดใหม่ แล้วก็เป็นอพาร์ตเมนต์ที่สไตล์มินิมอลมินิใจอะไรอย่างเงี้ย เออเขาก็เลยพาทุกคนมาดูกันดีกว่า และอีกอย่างคือราคาในเนี้ยค่อนข้างที่จะน่ารักนะ เหมือนเดือนหนึ่งอ่ะสูงสุดแค่ สี่พันแปดร้อย บาทเองไปค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ V House แล้ว ในแอปพลิเคชันนี้เขาบอกว่าที่เนี่ยมีทั้งหอพักทั้งรายวันแล้วก็รายเดือนเลยเนาะ ขอถอดแมสก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าไม่ไหวแล้ว อากาศร้อนมาก ซึ่งเรื่องน่าเศร้าของวันนี้ก็คือห้องเต็มค่ะ หอพักเต็ม รายวันก็เต็ม รายเดือนก็เต็มทำให้เราเนี่ยไม่สามารถเข้าไปถ่ายในห้องพักได้ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เราไปดูห้องข้างในไม่ได้ไม่เป็นไร เรามาดูบรรยากาศรอบนอก มาดูทำเลที่ตั้งอะไรอย่างนี้ก็โอเคแล้ว ส่วนบรรยากาศภายในห้องเนี่ยเราสามารถดูได้ในแอปพลิเคชัน Renthub เลยค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีภาพแบบ Visual Tour นะคะสามร้อยหกสิบ องศาที่เราเนี่ยสามารถดูห้องได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้เลย ว่าบรรยากาศในห้องมันเป็นยังไง อันนี้เขาก็จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศรอบนอกก่อนนะคะ ไปดูกันเลย นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบนอกหอพักนะคะ ที่นี่เนี่ยเขาเป็นอพาร์ตเมนต์เพิ่งเปิดใหม่เนาะเขาก็จะมีแค่ตึกเดียวแบบนี้เลย แล้วก็สไตล์เขาเนี่ยก็จะเป็นสไตล์มินิมอลแบบนี้เลยนะคะ และนี่ก็คือที่จอดรถของเขานะคะ สามารถจอดได้ฟรีเลยทุกคนไม่ต้องเสียค่าส่วนกลางเลยนะ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนล็อบบี้ของเขานะคะ ก็คือเหมือนเป็นนิติและนิติของอพาร์ตเมนต์อะไรอย่างเงี้ยทุกคนสามารถมาติดต่อหรือว่าสอบถามอะไรได้ที่ทางล็อบบี้ทางนิติเขาเลยนะคะสำหรับส่วนกลางของเขานะคะ ก็นอกจากที่จอดรถแล้วเขาก็ยังมีลิฟต์ด้วยลิฟต์ก็จะเป็นแบบนี้เลยคือลิฟต์น่ารักมากอะเราเพิ่งเคยเห็นลิฟต์แบบเนี้ยทุกคนดูเป็นอ๋อเหมือนเป็นประตูเปิดอย่างนี้แล้วก็เข้าไปอย่างนี้หรอมาเดี๋ยวเรามาดูว่าบรรยากาศตรงโถงทางเดินเป็นยังไง ประตูห้องการตกแต่งของอพาร์ตเมนต์นี้เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ประตูเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะทุกคนเป็น digital door lock แบบนี้เลย แล้วก็การตกแต่งเขาคือสวยมากทุกคนดูดิบรรยากาศแบบว่ามินิมอลมินิใจมากดูสิอันนี้เป็นโถงทางเดินนะดูดิสวยไหมโหทุกคนจะบอกว่าอันนี้แค่เดือนละ สี่พันแปดร้อย บาทนะคะทุกคนห้องดีมากแล้วก็อยู่ใกล้กับมช.ด้วยอยู่ใกล้กับเมย่าด้วยอยู่ใกล้กับนิมมานด้วยนะนิมมานก็เป็นแบบสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งที่ดังมากๆใจกลางเมืองเชียงใหม่เลย เดี๋ยวเรามาดูภาพ visual tour ภาพภายในห้องกันดีกว่านะคะทุกคนว่าเป็นยังไงเนาะมาเริ่มเลย ตรงหัวเตียงเขาสวยมากนะ ตรงหัวเตียงเขาเป็นแบบว่าระเบียงไม้อะคล้ายๆกับโถงทางเดินเมื่อกี้เลยเฟอร์นิเจอร์เขาจะเป็นสีไม้แบบไม้เข้มอะสวยมากตู้เสื้อผ้าก็สวยดูดิ ตู้เสื้อผ้าก็น่ารักอ๋อประตูเป็นประตูแบบนั้นเลยเป็นประตู digital door lock แบบนั้นเลยแล้วก็ตรงโซนทีวีมีโต๊ะให้ด้วยนะคะมีทั้งโต๊ะแบบว่าวางทีวีแล้วก็โต๊ะด้านล่างเนาะวางไมโครเวฟอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยอันนี้สวยโต๊ะเครื่องเขียนโต๊ะเครื่องเขียนเป็นสีไม้แบบสีไม้เข้มเลยอะผ้าม่านก็เป็นสีออกอันเนี้ยเข้มๆหน่อยๆอะห้องน้ำดีจังทุกคนตรงอันเนี้ยดีมากเลยอะตรงซิงค์ล้างหน้ามันจะเป็นกลมๆอย่างเงี้ยอุ้ยแต่โดยรวมแล้วห้องแบบมินิมอลมากแล้วพื้นอะเป็นพื้นไม้ทุกคนเป็นพื้นไม้แบบสีไม้สไตล์มินิมอลที่เขาชอบแต่งห้องกันอะไรอย่างนี้เลยอะแล้วนอกจากนี้เขาก็ยังมีเป็นภาพแบบ visual tour ด้านนอกให้ด้วยนะคะว่าตรงโรงจอดรถเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะบอกเลยว่าห้องดีมากๆทุกคนและราคาก็คือถ้าเทียบกับ location เทียบกับการแต่งห้องเทียบกับที่จอดรถฟรีอะไรเงี้ยถือว่าคุ้มมากสำหรับใครที่จะมาอยู่มช.ราชมงคลล้านนาอะไรเงี้ยหอนี้ก็ถือว่าเป็นหอหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูหอถัดไปกันดีกว่า ทุกคนแล้วตอนนี้เราก็มากันอีกหนึ่งหอพักแล้วนะคะนั่นก็คือหอพักยูนิคนั่นเองที่นี่นะคะก็เป็นอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ใกล้ๆกับที่เมื่อกี้ห่างกันประมาณหกร้อยเมตรเลยใกล้กับถนนนิมมานใกล้กับเมย่าใกล้กับมช.ใกล้กับมราชภัฏเชียงใหม่สามกิโลนะคะทุกคนแล้วก็ใกล้กับโลตัสคำเที่ยงด้วยสำหรับใครเนี่ยที่อยากรู้ว่า location เขาเนี่ยอยู่ตรงไหนสามารถดูได้ในแอปพลิเคชัน Renthub เลยนะคะทุกคนเพราะว่าเขาเนี่ยจะบอกไว้หมดเลยว่าอยู่ใกล้ที่ไหนกี่กิโลบ้างซึ่งที่เนี่ยคือมีทั้งรายเดือนแล้วก็รายวันนะคะทุกคนแต่สำหรับรายเดือนเนี่ยที่นี่อาจจะราคาสูงขึ้นมาหน่อยเพราะว่าด้วยความที่ตัวห้องอ่ะเขามีเป็นแบบสตูดิโอแล้วก็เป็นห้องสวีทอะไรเงี้ยราคาห้องเขาก็จะเริ่มต้นประมาณ หกพัน บาทนะคะทุกคนแต่ถ้าถามว่า location ตอนนี้ที่เข้าดูอยู่เนี่ยทุกคนลองหันไปดูดิมันเป็นย่านแบบของขายเยอะมากๆอ่ะดูดิมันเป็นซอยที่มีของขายเยอะมากๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแบบว่า location เขาดีอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูหอพักกันนี่มีร้านตัดผมด้วยนี่โหที่นี่เป็นแบบอพาร์ตเมนต์ที่เหมือนคอนโดมากเลยดูดิบรรยากาศของเขาก็คือร่มรื่นมากเลยนะคะอันนี้ตึกของเขาก็จะมีตึกเดียวเหมือนกันถ้าดูจากระเบียงแล้วอ่ะห้องน่าจะกว้างมากเลยทุกคนดูดิแล้วก็ด้านหน้าหอพักอ่ะเขาก็จะมีที่จอดรถแบบนี้นะคะทุกคนที่จอดรถก็เยอะเหมือนกันดูดินี่ ที่เนี่ยถ้าเดานะเขาจะตกแต่งแบบสไตล์ loft หน่อยๆเนาะที่ที่แล้วเนี่ยเขาจะตกแต่งเป็นสไตล์มินิมอลเนาะทุกคนแล้วก็มีเรื่องที่แบบว่าน่าตื่นเต้นมากเพราะว่าเมื่อกี้เราเจอกับเจ้าของห้องพักแล้วเขาก็แบบเฮ้ยเขาก็ดีใจที่เรามาถ่ายเขาก็เลยให้เราเข้ามาถ่ายห้องที่เป็นแบบว่าห้องเตียงคู่เพราะตอนแรกอะที่บอกว่าเต็มอะคือเป็นห้องเตียงเดี่ยวใช่ไหมแต่ตอนนี้ห้องเตียงคู่มีแล้วนะคะแล้วก็ห้องนี้ที่เขายืนอยู่เนี้ยราคา หกพัน บาทเดือนละ หกพัน บาทเนาะแต่ว่าเป็นเตียงคู่สามารถอยู่ด้วยกันสองคนได้ก็คือหารสองตกคนละ สามพัน ก็คือสบายๆเวอร์แล้วห้องดีมากทุกคนห้องเหมือนคอนโดมากเดี๋ยวเข้าให้ดูเริ่มจากมุมแรกอันนี้เป็น digital door lock ใช้คีย์การ์ดการเปิดเข้ามานะคะด้านในก็จะเจอกับโซนครัวที่เป็นบาร์เล็กๆแบบนี้เลยเห็นไหมเขาบอกแล้วมันเหมือนครัวคอนโดอ่ะนึกออกปะซิงค์ล้างจานเล็กๆแบบนี้นะคะแล้วก็ไมโครเวฟแล้วก็มีชั้นเก็บของแบบนี้ เหมือนคอนโดเนาะด้านล่างก็มีเป็นซิงค์ล้างจานแบบเอ้ยไม่ใช่ที่เก็บของถัดมาก็จะเป็นตู้เย็นอันน้อยมาถัดมาตรงข้ามห้องครัวก็จะเป็นห้องน้ำอู้ห้องน้ำกว้างมากแพมเฮ้ยห้องอาบน้ำยังกว้างเลยอ่ะดูดิ แล้วก็อาบน้ำ นี่แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกแบบเต็มบานเลยนะคะทุกคนแล้วก็มีซิงค์ล้างหน้ามาให้ตรงนี้ด้วยนะคะอุ้ยห้องน้ำกว้างจริงทุกคนลองดูพื้นไม้เห็นไหมเขาบอกแล้วว่าที่เนี่ยจะเป็นสไตล์แบบ loft ๆเนาะพื้นไม้ก็จะเป็นแบบสีไม้แบบนี้สวยมากตรงนี้ก็เป็นโซนแบบว่าโต๊ะเครื่องแป้งนะคะนี่บอกเลยว่าเฟอร์นิเจอร์เขาดีมากเลยนะทุกคนเฮ้ยเฟอร์นิเจอร์เขาดีอะแพมดูดิเป็นกระจกใหญ่เลยถัดมาจากโต๊ะเครื่องแป้งนะคะก็จะเป็นตรงนี้เลยเป็นชั้นวางของเป็นไม้แบบนี้ทุกคนเราสามารถแบบวางของตกแต่งวางของที่ระลึกของเราได้นะคะหรือว่าจะเป็นชั้นเก็บของก็ได้มาดูที่ตู้เสื้อผ้าค่ะทุกคนตู้เสื้อผ้าคือแบบสูงมากแล้วก็ใหญ่มากดูดิเนี่ยทุกคนดูดิและอย่างหนึ่งคือแบบสามารถเก็บของได้ถึงชั้นตรงนู้นเลยนะคะทุกคนแล้วก็มีประตูเป็นสองช่องแบบนี้บอกแล้วว่าที่เนี่ยเหมาะกับคนที่แบบว่ามานอนกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็น roommate กันอะไรเงี้ยเพราะมันมีสองเตียงแบบนี้แล้วตู้เสื้อผ้าก็มีให้สองฝั่งแบบนี้เลยเดี๋ยวขอเปิดตู้ดูก่อนว่าเป็นยังไงอ่านี่ไงมีลิ้นชักด้านล่างให้ด้วยฝั่งนี้ก็คือหุ้ยมีลิ้นชักด้านล่างให้สองอันเก็บของได้เยอะแน่นอนด้านบนก็น่าจะมีมีที่เก็บของด้วยอ่าฝั่งนี้จะไม่มีชั้นให้เนาะ หัวเตียงก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะเขาจะ built-in มาเป็นกล่องไม้แบบนี้ให้ซึ่งน่ารักมากด้านบนตรงนี้เราสามารถหาของอะไรมาตั้งวางได้นะคะถัดมาตรงนี้คือแบบดีมากทุกคนเหมือนเขาคิดมาแล้วว่าแบบเฮ้ยเราจะต้องนั่งทำงานนั่งอ่านหนังส่งหนังสือเราก็สามารถมานั่งทำงานได้ตรงนี้อีกอย่างคือตรงเนี้ยมันยาวมากเลยนะคือเราสามารถแบบว่านั่งกับเพื่อนได้ สองสาม คนเลยอะแล้วก็เป็นที่นั่งแล้วก็เป็นหน้าต่างมองออกไปก็จะเป็นวิวด้านนอกแบบนี้เลยอันนี้ก็จะเป็นห้องชั้นหนึ่งนะคะวิวก็จะเป็นวิวสวนแบบนี้เลยนะทุกคนมีม่านปิดด้วย เดี๋ยวเราปิดม่านให้ดู นี่ก็จะเป็น feel ประมาณนี้นะคะทุกคนก็คือสามารถเอามานั่งทำงานได้เนอะนั่งเล่นได้ อันนี้ก็จะเป็นเตียงสองเตียงแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าแบบใครที่มาอยู่กับเพื่อนสองคนอ่ะได้เลยใกล้มากใกล้มอราชภัฏมาก แล้วก็ใกล้กับเมย่าใกล้กับนิมมานอะไรอย่างเงี้ยดีมากเลยนะปึ๊บๆแล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นโซนทีวีค่ะทุกคนโซนทีวีก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะเฟอร์นิเจอร์เขาก็จะเป็นสไตล์แบบว่า loft เนาะแล้วก็มีชั้นเก็บของเก็บของให้แบบนี้ จะบอกก่อนว่าห้องที่เข้ามาถ่ายตอนนี้มันจะเป็นห้องรายวันเนอะเพราะฉะนั้นพวกเครื่องใช้ต่างๆ มันจะครบครันมากๆ แต่สำหรับใครที่แบบว่ามาเช่าห้องรายเดือนอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถดูรายละเอียดภายในห้องมีอะไรบ้างได้ในแอปพลิเคชัน Renthub เลยนะคะ ในนั้นก็จะมีบอกว่าห้องรายเดือนเนี่ยเขาจะมีเฟอร์นิเจอร์อะไรบ้าง หรือมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรบ้างก็สามารถดูในนั้นได้เลยเนาะถัดมาก็เป็นโซนระเบียงค่ะทุกคน ระเบียงก็คือกว้างมากนะดูดิดูระเบียงข้างนอกดิอยากอยู่แบบนี้มากเลยอ่ะเป็นการแต่งห้องที่แบบว่าผู้ชายก็อยู่ได้ผู้หญิงก็อยู่ได้เนาะ ดีอ่ะ